สวัสดีค่ะ ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์จะมาให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนฉีดวัคซีนลัมปีสกินนะคะ ก่อนรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารจากฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ เกษตรกรอาจจะเกิดการเข้าใจผิดเรื่องวัคซีนลัมปีสกินนะคะ ที่เกษตรกรในพื้นที่ที่ระบาดกำลังคิดว่าจะเอามาฉีดให้วัวตัวเองแล้วจะหยุดโรคได้เลย ขอทำความเข้าใจดังนี้เลยนะคะ ฟังดีๆนะคะ 1นะคะ วัคซีนใช้เพื่อการควบคุมโรคไม่ให้แพร่กระจายไปอย่างเขตอื่นๆ ที่ยังไม่ระบาดนะคะ ข้อ 2 นะคะ พื้นที่ที่ระบาดอยู่แล้ว การฉีดวัคซีนจะคล้ายวัคซีน FMD นะคะ คือในวัวที่มีเชื้อโรค แต่วัวไม่ป่วย เพราะมีภูมิคุ้มกันจับไวรัสไว้ แต่เมื่อฉีดวัคซีนเข้าไปแล้ว ซึ่งก็คือเชื้อโรคที่ทำให้อ่อนแรงลง มีโอกาสที่สัตว์มีระบบภูมิคุ้มกันดีอยู่แล้ว จะป่วยแบบรุนแรงเข้าสู่ระยะที่ 2 แบบว่าฉีดวันนี้ ตุ่มขึ้นเต็มตัว ไข้สูง ซึม แย่กว่าปล่อยตามธรรมชาตินะคะ ดังนั้นขอร้องเพื่อนเกษตรกรทุกท่านนะคะ โปรดทำความเข้าใจวัคซีนให้ถูกต้องก่อนฉีดกันนะคะ คลิปนี้ก็ถ้าใครฟังจบก็จะเข้าใจการฉีดวัคซีนลัมปีสกินนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ